Test ตัว Servo Panasonic นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ห้า ขับตัว Direct Motor นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นของ Just Motor นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด วัตต์ ห้า นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ Rated อาร์ พี เอ็ม ของมอเตอร์อยู่ที่ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะฮะ ครับ ตัวไดที่ขับเนี่ยเป็น เอ ห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งเฟสก็ได้ แล้วก็ สาม เฟสก็ได้ นะฮะ ผมเซต resolution ไว้ที่ สามหมื่นหกพัน เพาต่อรอบนะครับ มันจะได้ลงองศาของตัว turntable นะครับ เพราะว่ามันจะเหมาะกับพวกงาน turntable นะฮะ ตัวนี้ นะฮะ ลอง test นะครับ เป็น pulse direction นะฮะ สั่ง forward reverse นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มิซูบิอ่า Panasonic เอ ห้า